อ่าดีครับผมอุทยานบ้านสวนครับผมยามบ่ายวันนี้ครับ กับบรรยากาศลงแหแล้วก็ กินข้าวกินน้ำกันเสร็จแบบบ้านๆเราโอ้ดูสภาพครับ อ่านู่น นู่นทีมงานจากกับเชิงครับทีมงานเบาเฮงและวัดตะกรสจิตครับผม ครับสวัสดีครับผม เออก็ตามสภาพครับพวกเราบ้านนอกบ้านนากินข้าวอิ่มนังทา นังตาอะไรนะ นังตาตึง นังตาตึงนังท้องก็หย่อนโอ้ มันกลับกันใช่ไหมครับอ่า นังท้องตึงนังตาก็หย่อนเอ๊ก็หลับกันตามอัตภาพแล้วก็เล่นเน็ตเล่นโซเชียลเล่นโทรศัพท์กันนู้ครับสองสองสามเปลไปแล้ว บรรยากาศแบบนี้มันน่านัก น่ากินน้ำปลา ใส่น้ำแข็ง เอ๊ะใครหายไปหน่อยคนหนึ่งเนาะ นี่ครับเบาเด่นก็เครียดกับการถูกแฮ็กเฟซครับผม โอ้โหกันอยู่นั่นแหละ คนดังก็อย่างนี้ครับผม นี่ครับก็ช่วงพักสักพักหนึ่งก็จะ ลงลงปลาต่อ นี่ ลงปลาเอาปลาขาวสักหน่อยครับพอได้ต้มได้กินเอากลับบ้านสักหน่อยไม่เอาเยอะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับผมสำหรับช่วงกินข้าวเสร็จก็ เก็บบรรยากาศชิวๆครับผมแค่นี้แหละนี่อากาศร้อนแต่ว่ามีลมโกรกครับวันนี้ เล่นสบายนอนพักผ่อนดูหนังฟังเพลงระหว่างที่ ระหว่างที่รอ ระหว่างที่รอกู้ตะข่ายขึ้นกู้เอาปลา ก็นั่งคุยกันไปศึกษาข้อมูลกันไป สองคนนี้ก็ นี่ คนนี้ก็ปรึกษากันไป คนนี้ก็ปรึกษากันเรื่องแนวการช่องทางการ ทำนี่ทำนู่นไปเรื่อย ทางนู้นก็นอนแชท คุยกับ เอฟ เอฟ ซี บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่อัตภาพครับอ่าก็โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ มาดูกันเรื่อยๆครับอุทยานบ้านสวนครับผม